โครงการ Restart Thailand เป็นอีกหนึ่งโครงการของกลุ่มบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ที่ได้ช่วยเหลือประชาชนในด้านการจ้างงานกว่า สองหมื่นห้าพัน อัตรา พร้อมกับอบรมเสริมทักษะความรู้ให้กับนักศึกษาที่ผ่านการคัดเลือกก่อนลงพื้นที่ปฏิบัติงานจริงในภูมิลำเนาของตน ผ่านโครงการพัฒนาชุมชนท้องถิ่น สาม ด้านได้แก่ งานผู้ช่วยสอนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับเยาวชน งานนักพัฒนาชุมชนฝึกอบรมผู้เข้าร่วมโครงการด้านเทคโนโลยีและพลังงานเพื่อการเกษตร Smart Farming และการฝึกอบรมทักษะพัฒนายกระดับเศรษฐกิจชุมชน Smart Marketing รวมถึงงานเพิ่มพื้นที่สีเขียว การพัฒนาสิ่งแวดล้อม โครงการ Restart Thailand เป็นโครงการเพื่อสร้างงานสร้างรายได้ และสร้างทักษะอาชีพให้กับคนรุ่นใหม่ในทุกภูมิภาค พร้อมสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชนท้องถิ่นและระบบเศรษฐกิจไทย
ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน